เขาสิงคโปร์มาหา
ข้าวปลาแป้งข้าวเจ้ากับแป้งมัน
เออ
อย่างละหนึ่งห่อสองห่อวะ
อย่างละห่ออย่างละห่อ
เอาละหอน่ะ
อย่างละห่อแล้วก็ใส่น้ำร้อน
มีสี่ห่อเออ
อันนี้สี่ห่อวะนี่
อืม
โอ้
ใส่น้ำร้อนร้อน
เอาลงลุ่มบ่
สี่ห่อแป้งข้าวเจ้ากับแป้งมัน
ลงลุ่มขั้นบ่
ผสมน้ำฮ้อนแล้วก็คั้น นี่จะบี้ดูซะ
เก่งแล้ว
เออเบอร์เลิกกัน
โอ้ไอสว่างคั้นได้เนาะไอสว่างไอสว่างก็มือด้านเหมือนกันเนาะ
ได้แล้วกับมือ
เจ้าต้องไปเอาพวกมือหน้า
เอาอันนั้นมาบัดนี้นะเอาไม้มาฮอนจัง
ฮะ
โอ้นี่อันนี้ฮ้อนแท้นี่
ซั่นนะ
โอ้โห
อืม
สีมันบ่ได้ easy
อืม
มันบ่ได้ easy ได้ เจ้าบี
Hot this is hot water
เออ very hot hot water
hot water and two two kind um
เอาดึงขึ้นให้เรา
the the like rice rice flour and um
ฮ้อนว่าเจ้าก็บ่เอาเสื้อออกแล้วก็ว่าเจ้าไปฮ้อนหนาวลึกว่าไอ้สั่ง
corn corn flour right
อย่าสู้อันนั้นมันโตค่อยนะ
โอ้ย
Cornstarch.
เนาะ
yeah like แป้งมัน and แป้งข้าวเจ้า
ไปคันคัน
this is four each
ต้องเอาไม้สินผัดปันปันนะ
แต่ว่ามันยังอัน
มันยังน้อยหนึงเอาน้อยหนึงอีก
ต้องเติมน้ำร้อนอีก แป้งมันยัง
บ่บ่น้ำฮ้อนใส่พี่พอแล้ว
มา
เออ
พอแล้วเพราะว่ามันอันนั้นดิ
จักหน่อยคันเข้าไปแล้วมันก็จักหน่อยมันสิแล้ว
มันมันที่นั่น ที่เหลวโพด
อืม Yeah it's gonna go to dough right
อันนี้จะคือคือหน่อย
มันต้อง
อัน นี้คือคือหน่อย
it's come out as dough
อันนี้มันต้องเหลวแบบนี้ดิ
มันเหมือน dough ไง
Making pizza.
อันนี้มันคือคือ
Yeah
Yeah, like pizza.
น้อย
We need a machine.
แล้วนี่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 
เหมือน make it like
Machine you mix it.
เอาให้มันเข้ากัน
pizza
Machine.
นะ
เอานั่นใส่อันนั่นเข้ากัน
I thought you had machine
No, it's it doesn't work that good. It's like a cake machine, but you can have like a big one where it like
อ๋อ
จับจับเอาอัน
stir.
but you have the
คอนนอกเข้าไปใน
Yes.
see look like dough now it's fun now อือฮึ
ร้อนอยู่หรือเปล่า
มันอุ่น
เอาลองดูดิ
เอามือเอามือเอามือยันยันยันมัน
ๆมันอุ่น
เอาลองดูดิ
เอามือมัน เฮ็ดซี่มันน่ะให้มันเข้ากัน
ๆเห็นไหมมันเห็นไหมมันเป็นโบ
ไอ้น่ะมือเจ้าน่ะเออ
dough แล้วเห็นไหม
เออ
สั่นแหละเยะแยะจังสั่นแหละ
Yeah
เพราะเขายัง แป้ง อันนั่นมาเข้ากัน
we we have to make it someday too
ฮ้อนนะ
มันก็ร้อนอีก
ฮ้อน ต้องเอาพวกมือหน้าเนาะ
เออ ต้องเอาหน้าเรียก
Yeah
แม่เขาแหละต้องคือพวกมือหน้า
แบบนั้นเพิ่น
See it's fun right
โอเคโอเคโอเค
You make it at home it's fun
ได้ได้แล้วเอามานานวด
บอกที่นั่นจังหน่อยก่อน
No.
เออ
นิดเดียวคือว่า
Now roll the dough
นี่นี่อันนี้เอาอันนี้ปิดก่อนมันสิแข็ง
so we can cut
ค่อยเราบ่ได้เฮ็ดเราบ่ให้ค่อยเฮ็ดจักเทื่อค่ำนะเราว่า
Beautiful garden Melia.
We make the dough
Yeah, Melia, you do?
cut
Oh, Melia, you do? Oh, I too small.
อืมฮะฮะ
And
มาทาไปเอา
ใช้มาชีนงามนั่นน่ะ
เออ
แต่มันเส้นใหญ่
เส้นใหญ่ก็ดีแล้ว เพราะว่าได้กัดได้ย่ำ
ไม่ใหญ่นิดหนึ่งก็โอเคอยู่
ยาวๆยิ่ง แซ่บ
เออ
Maybe I quite far.
บ่งามเลย อุ้ยอันนี้ตัดใหญ่จังเลยนี่ต้องเลยตัด
เออ
อืม
เบบอก
เออ yeah โอเคโอเค